เอาให้ล่วงนะครับ
Their vehicle is smoking!
ตายเอาเลย
Marked a location.
ล็อกเพื่อน
เติม UC คิดถึง GasTopUp เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ line @gastopup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง GasTopUp ก็ได้มีโปรโมชั่น UC ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องเรา โค้ดปุ่มและโค้ดความไวก็อยู่ที่หน้าเพจเหมือนกันนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาคอนเทนต์ตี้ปวดหัวอีกแล้วนะฮะ <laughs> คลิปที่แล้วไม่เข็ดไง คลิปนี้เอาใหม่ แก้ตัวแก้ตัว แล้วก็ใครที่ต้องการเติม UC นะครับ ก็สามารถไปเติมได้ที่ GasTopUp นะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าเบื่อแล้วนะครับ เบื่อกับเกมนี้แล้วนะ ก็ยังทำอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะทำบ่อยแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำเทคนิคอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าผมทำได้เนี่ยผมจะมาทำให้นะครับ เรื่องเทคนิคนะผมเริ่มคิดไม่ออกแล้วจริงๆนะครับอ่ะไม่มีคนลง ถามจริง เฮ้ยมีข้างหน้าเราไม่มีปืนกลแล้วอันนี้
Marked a location.
ไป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  เขามีตัวเดียวนะครับ ล็อก ตัวเดียวนะครับน่าจะมาแค่คนเดียวนะ
Marked a location.
เห็นแล้ว ล็อกแล้วนะครับ เขาน่าจะเพิ่งเกิดนะดูทรงแล้วน่าจะแบบมีคนลงอยู่บ้านชุบนะครับ ตรงนี้มาเต็มเลยนะครับ เราไปหลบเนินซ้ายก่อนนะแล้วก็ยิงเปรียวนะครับ ถ้าเราเข้าไปเลยเนี่ยมีแย่แน่นอน
I got supplies.
โอ้ย เราควรจะทิ่มเลยนะ
Marked a location.
เขาอยู่ข้างหน้าเรานะครับ เฮ้ย โอเคเนาะ ฝั่งนี้ครับ
Watch out!
เราเน็ตไปก่อนนะใจเย็นๆนะครับ น็อก ท่านยิงอะไร ตรงไหน โอเคน็อกแล้ว มีอีกไหมอ๋อน่าจะมีอีกนะครับ ตอนนี้บอทนะครับ หมดแล้วน่าจะเคลียร์แล้วแหละดูทรงละ เฮ้ยขวามา อย่าประมาทนะครับอาจจะไม่ใช่บอท
I got supplies.
นี่ไงผมบอกแล้ว อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ ถ้าประมาทเมื่อกี้เนี่ยผมน่าจะโดนลากเลยนะ เฮ้ยด้านหน้า
Watch out!
ตัวนี้บอทนะครับมีคนขับเครื่องบิน เอาให้ล่วง
Their vehicle is smoking!
ไปได้คิวแล้วนะครับ
เฮ้ยขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาแล้วขึ้นหลังคาหนึ่งขึ้นหลังคาหนึ่งระวังระวังนั้นราคาราคาราคา
เอ้ย
Marked a location.
ล็อกเพื่อน
ราคาราคา
ผมเน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมาดิมาดิมาดิ
ตหลังคาเพื่อน
มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาเลยมาเลย
เฮ้ยขวามาเพื่อนไม่ได้ขวาเล่นแล้ว เพื่อนหลังก็มา
ต้องถอยต้องถอยวะต้องถอยวะ
เฮ้ยไอ้นี่มันอื่นอะไร
Marked a location.
หลังมาหลังมาแล้วอะไรตรงนี้เคลียร์แล้วเพื่อนตรงผมอะ ปิดล็อก แปะเนินมันแปะเนิน ไอ้วงเราไม่ต้องรีบ อย่าขึ้นหลังคาก็พอนะห้ามขึ้นหลังคานะโดน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
น็อก
เอาเลยเอาปืนชิดแป๊บเอาปืนชิดแป๊บ
ฝั่งนี้
Marked a location.
ฝั่งนี้น็อก
ไม่ต้องเอาปืนชิดว่ะ
หมด หรือไม่ก็ต้องอ้อมริมน้ำไปแล้วไปแปะแถวๆนี้ อ้อมริมซ้ายมาเอารถมาเพื่อนเดี๋ยวผมพาไป
ไม่ต้องเดินเพื่อนต้องเดินเพื่อน เราใกล้แล้วแล้วเนี่ยเราเนี่ยนั่นมันข้ามถนนนะมันข้ามแล้ว ตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่ง
Marked a location.
เราต้องแปะหนีวะต้องแปะอ้อมวะ
เอารถมีคูเป้อยู่เพื่อนเอา รถไป
Watch out!
มาแล้วตามผมมาเพื่อน มันบวกกันอยู่ timing เนี้ยแปะได้เพื่อน บวกกันอยู่ timing อ่ะเอาได้
ไปดิไปไปดิไป
เอาจริงเนินผมยังเล่นได้อยู่ ไปแปะตรงนี้ได้ปะ
Watch out!
ข้างล่างจะน็อกเพื่อนแปะเนินเลย
Watch out!
แต่แม่งกว้างต้องกว้าง
ผมไม่ได้วะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
งั้นรอดูวงถัดไป ผมแปะทางนั้นน่ะ เล่นให้หน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อย
เนินหน้ามีเนินหน้ามีเนินหน้ามีเพื่อนเนินหน้ามี บนหัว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 
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
บนหัวมีบนหัวมี ระวังนะไม่ได้ไปซ้อนนะไม่ได้ซ้อนนะไม่ซ้อนนะ
อะไรอะไร
เห็นไหม
ตายหมดตายหมดเหลือตัวไกล
สวยสวยเหลือนี่เหลือนี่เหลือหน้าเหลือหน้าเรานี่เหลือหน้าเรานี่ นี่มันสโมกอยู่นี่
หมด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 ตัวเดียวตรงไหน
นี่ข้างหน้าเข้าบ้าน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 
เห็นแล้วแล้วตัวเดียวตัวเดียว ใจเย็นใจเย็น เดินใส่เลยแล้วกัน
อยู่หน้าเราอยู่หน้าเราเลยเพื่อนอยู่หน้าเราเลย
ขอได้ป่ะไอ้ตัวเนี้ย
ระวังนะระวังนะ ไม่ได้ซ้อนนะไม่ได้ซ้อนนะรอก่อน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 
หมดมาเลย
สวย
ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
We're the best.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.